พริกกระเทียมค่ะ ใส่ผงชูไปนิดนึงจะได้ตำง่ายๆ ตำเลยค่ะ ละเอียดแล้วปรุงรสน้ำตาลปี๊บจ้า ถากมะเขือลงไป โขลก บีบมะนาว ใส่ไปเยอะๆ จะได้หอมๆ นัวคักๆ ขาดไม่ได้เด้อจ้า มะกอก ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัว จวดจ้าดลงไปเลยค่ะ นี่จ้า ได้น้ำตำนัวๆ แล้วพร้อมตีนไก่ลงมาเลยเด้อจ้า ตำพร้อมตีนพร้อมจ้า นัวค่ะนัว มาที่นี่ มื้อนี้บ่มีมะเขือเทศเด้อค่ะ ลืมซื้อค่ะ แค่นี้ก็น่าแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็โรยผักอันนี้ลงไปเลยค่ะ
ผักหอมหนาม
ผักชีใบเลื่อยเลยค่ะ
บ้านเฮาฮ้องผักหอมหนามจ้า
จ้า นี่ค่ะ จะแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง บายไปเที่ยวเลยบาดนี้
ทำอะไรกันล่ะสองคนเนี่ย โอ้โห
อย่าปาก ถ่ายคลิปอยู่ โอเค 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 ตำตีน ตำตีนยั่วๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บมาสู่พี่น้อง
มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
ตำบาทาเด้อจ้า ฮ้องแบบ
มากินนำกันจ้ะ
ฮ้องแบบผู้ดีละ ตำบาทาไก่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ บ๊ายบาย มา
มา
ขออนุญาตกินเด้อบัดนี้เด้อ มา หิวข้าวพี่น้อง มา
ค่ะ ค่ะ
ไก่ย่างซื้อคืนนี้อยู่งานวัดพี่น้อง
ค่ะ พี่น้องเอ้ย แซ่บค่ะ
กินข้าวก่อน ย่านฮ้อนท้องพี่น้อง
นี่ค่ะ ผัก ก็จะมีกระเจี๊ยบ มีผักขาวทอง มีผักหนอกค่ะ นี่ค่ะ นี่ ผักอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ สดค่ะ ค่ะ ผักกรอบเลยค่ะ ผักสลัดกรอบเลยนะคะ นั่งดีๆ ค่ะ อย่ามาเกยขาค่ะ กินกันเลยค่ะ พอละ อย่าห่างนะคะเด้อ
มา กินของก่อนพี่น้อง อยากแก่ท้อง
นี่นะคะ อาวุธ ซิมไปเลย แบบค่ะ เลยตำขนมจีนจะได้ทำ ยุ้มเอา ที่ตำไปเสียงขาดนะ แบบต้ม อันนี้แบบบ่ต้มนะคะ กระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบ
หิวข้าวเป็นซันพี่น้อง
สามรสกำลังดีเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน มาเลยค่ะเด้อ ลงมือหยุมมือเลยเด้อบัดนี้ มากินเลย กินใหญ่ค่ะค่ะ โอ้โอ้โอ้ย แสบมือเลยเนาะ
หิวข้าวพี่น้อง ขออนุญาตบ่เว้านำเด้อ หิวแฮงซ้ำ
ครับค่ะ ฟังเสียงนกม่วนๆนำกันเด้อค่ะ
อุกใจเนาะ อุกใจเสียงนก ทำใจพี่น้อง ปิดกับปิดบ่ได้
ฟังเสียงนกฮ้องม่วนๆนำกันค่ะ ทุกขอบคุณค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บคือกัน ส้มตำกินนำได้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง กินนำได้ก็แซ่บนั่นน่ะ ว่าจะซื้ออันตีนไก่ที่แบบเขาเจ้าลอกมาแล้วนะคะ ขาวๆค่ะ บ่กล้ากิน ย้านมันมีฟอร์มาลินแช่
อันนี้ก็สิมีคือกัน
มีกะอย่างพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าคือสิบ่กัดสีมาปานใดเนาะ กัดสีมาจนขาวโอนโทน บ่กล้ากิน หมากกระเจี๊ยบค่ะ หมากอันนี้เวลากินส้มตำขาดบ่ได้แล้วค่ะ บ่ฮ้อนท้อง อยาก
เอาใส่เน่าเลย
อยากย่างค่ะ กินตีนแบบนี้อยากย่าง
ตีนซุป แซ่บแท้ๆ วันนี้ ดีแล้วตัวดัง
แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ
นายไก่เตะดังเนาะ แซ่บอยู่ดอก
ขาใหญ่ๆ ค่ะ ต้มเปื่อยๆ ค่ะ โอ้ย
พี่น้อง ขออำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกินต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ มันเผ็ด
ขอเป็นน้องเต็มที่ก่อนค่ะ
ขอลุยก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตาม ฝากรับชมเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ผู้สุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้า สองเอื้อยน้องขอลาไปก่อนเด้อจ้า